สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีที่ดินสวยๆมารีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะก็จะเป็นที่ดินใกล้ทะเลนะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ดินแปลงนี้นะคะก็อยู่ในโซนใกล้อุทยานวิทยาศาสตร์ณ หว้ากอนะคะ แล้วก็ใกล้กับอ่าวมะนาวนะคะ โซนนี้นะคะเดินทางไปอ่าวมะนาวก็อยู่ราวๆประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ จากที่ดินเดินทางไปอ่าวมะนาวประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จากที่ดินนะคะ เดินทางมาอุทยานวิทยาศาสตร์ณ หว้ากอนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ จากตรงนี้นะคะเดินทาง จากกรุงเทพมหานครนะคะจนถึงที่ดินก็อยู่ราวๆประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสี่แยก ตัวเมืองประจวบนะคะ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในโซนอุทยานวิทยาศาสตร์ณ หว้ากอนะคะ แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบเจ็ดตารางวานะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ รูปที่ดินก็จะสวยมากๆเลยนะคะ จากจุดนี้เดินทางไปทะเลนะคะ ก็ไม่ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ดินกันนะคะว่า หน้าที่ดินแล้วก็ในโซนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วก็รูปลักษณะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบเจ็ดตารางวานะคะก็ที่ดินไม่ติดภาระใดๆเลยนะคะ
ค่ะสำหรับด้านหน้าที่ดินนะคะก็มีความกว้างนะคะอยู่ราวๆประมาณยี่สิบสี่
สี่ เมตรนะคะ ด้านหน้าจะติดถนน คอนกรีตนะคะ ซึ่งจะเป็นถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ลึกอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เมตรนะคะ ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ซึ่งเป็นถนนสาธารณะ แล้วก็ ห่างจากถนนลาดยางนะคะ ซึ่งเป็นถนนเมนหลักอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ด้านในที่ดินเนี่ยจะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ มีต้นมะพร้าวประมาณเกือบๆยี่สิบต้นได้นะคะ ซึ่งต้นมะพร้าวก็จะมีผลผลิตแล้วนะคะ เราไปดูเดินดูด้านในกันนะคะ ซึ่งมีความลึกนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเมตร แล้วก็ด้านท้ายที่ดินกับด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็จะมีความเท่ากันนะคะ ซึ่ง ลักษณะแปลงที่ดินก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ อันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นต้นมะพร้าวภายใน ที่นะคะ ซึ่งจะมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่กว่าๆนะคะ หนึ่งไร่กับสามสิบเจ็ดตารางวานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูถ่ายที่กันนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ ก็จะไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ดินว่างเปล่านะคะ ก็จะมีต้นมะพร้าวเพียงอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ท้ายที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินดูหลักโฉนดถ่ายที่ดินกันนะคะสำหรับแปลงใกล้เคียงนะคะ ก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นสวนมะพร้าวเช่นเดียวกันนะคะ จากจุดนี้นะคะเดินทางก็สะดวกนะคะ เข้าไปในตัวเมืองอำเภอเมืองนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จากจุดนี้เนี่ยเดินทางไปอ่าวมะนาวนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะคะ อันนี้ที่เราเห็นหลัก เสาปูนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นหลักโฉนดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นแนวถ่ายที่ดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็จะเป็นสวนมะพร้าวเช่นเดียวกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเขตชุมชนนะคะ ซึ่งจะไม่เปลี่ยวนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียง ค่ะนี่ก็ เดินมาด้าน ด้านข้างที่ดินอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเห็นแนว ที่ดินที่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะ ใกล้ๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ อันนี้ก็เราเดินมาด้านหน้าที่เป็น ถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะคะ จากจุดนี้เราก็เข้าไปด้านในก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ จะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้านะคะ จากเสาปูนมาจนถึง เสาไฟฟ้านี้นะคะ ก็จะเป็นด้านกว้าง ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราเห็นก็จะเป็นด้านหน้านะคะแล้วก็จากถนนนี้ไปจนถึงถนนลาดยางนะคะ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเมตรได้นะคะ ซึ่งเป็นถนนหลักเนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ดิน ลักษณะของสวนมะพร้าวเช่นเดียวกันนะคะ แปลงนี้นะคะ หนึ่งไร่กับ สามสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ก็เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เส้นทางการเดินทางแล้วก็รายละเอียดที่ดินรวมทั้งราคาด้วยนะคะ แล้วก็จะให้เบอร์โทรติดต่อไว้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามแล้วก็เยี่ยมชมที่ดินได้นะคะ จากจุดนี้เดินทางไปทะเลก็ไม่ไกลแล้วก็ห่างจากถนนเพชรเกษมอยู่ราวๆประมาณ สอง กิโลเมตรเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะ ซึ่ง จะให้ดูภาพรวมๆของที่ดินนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางนะคะ ที่เราจะเดินทางไปอ่าวมะนาวนะคะ เราก็ จะเป็น เส้นทางการเดินทางที่จะไปทะเลนะคะ จากที่ดินนะคะเดินทางไปอุทยานวิทยาศาสตร์ณ หว้ากอก็อยู่ราวๆประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่ถึง ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ